ตอนนี้ช่างทางองค์การโทรศัพท์ก็ได้ลากสายมาถึงที่หน้าบ้านแล้ว อันนี้โดยพี่วิโนนแล้วก็คุณ พรเทพอยู่ข้างบน พี่วิโนน ลากสายมาจากตรงไหนอ่ะข้างหน้านู้นเลยเหรอ ทางเลี้ยวมาสักกี่กิโล อ๋อ700 เมตร อ๋อเกือบก็800 เมตร มาถึงหน้าบ้าน ตรงนี้ก็ เดินสายเรียบร้อยตรงนี้เข้ามุมตรงนี้ดึงเส้นหลักไว้แล้วแล้วก็ลากเข้าบ้านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เขา ต่อเครื่อง ตัวเครื่องแล้วก็ Wi-Fi ข้างบนนี่เราเดินขึ้นมาแล้ว เข้ามา ที่ห้องโถง
ว่า
เนี่ย
ใช้ได้
ช่างจาก tot คุณพรเทพ ก็ติดตั้งเครื่องอยู่ คุณพรเทพตรงนี้ติดตั้งเครื่องอะไรบ้างครับ
ติดเราเตอร์ครับผมเราเตอร์
อ๋อติดเราเตอร์
ขยาย Wi-Fi
ผมได้ขนาดไหนครับ สักไม่รู้ความเร็วอะไรเขาเรียกว่ายังไง
อ๋อ ความเร็ว600เมกครับ 600เมกครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
อัพโหลด600ดาวน์โหลด600
เครื่องที่นี่อยู่ในกล่องนี้นะฮะ
เดี๋ยวผมเปิด
แล้วตัวนี้อะไรเครื่องวัดอะไรของ
ตัวนี้เป็นเครื่องต่อสายไฟเบอร์ครับใยแก้ว
อ๋ออ๋อ
นี่ครับคือขนาดของเขา
นี่ คุณพรเทพก็แนะนำกล่อง
ตัวนี้ลอง
ตัวนี้ ที่ผมเดินสายอะไรเนี่ย ผมเสียค่าเดินสายบ้างตรงกล่องนี้ทางองค์การ จัดให้หรือเปล่าฮะ
ตัวนี้จะไม่ที่ผมมาติดตั้งนี่คือจะไม่เสียค่าอะไรจากผมเลย
อ๋อ
ที่จะเสียอย่างเดียวของงานเนี่ยคือทาง tot เขาจะ คิดค่าสายเกินหลังจากที่เกินพี่ตกลงกับเขาไว้เท่าไหร่300 เมกหรือเกิน500เมก
อ๋อครับ โอเคเดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเราคุยกับทางองค์การเขา
ครับผมแต่ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เดี๋ยวพอพี่ปักเสาใหม่นะ พี่แจ้งองค์การไปเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับผม
บอกทางองค์การว่ามาเดิมทีปักเสาสำรองไว้ตอนนี้มาปักเสาใหม่แล้วให้เข้าแนวให้หน่อย เขาจะส่งคนมาปรับปรุงให้
ก็ นะต้องขอบคุณคุณพรเทพด้วยที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวเผื่อมีบ้านที่มาอยู่หลังจากผมนี่ เขาจะได้ข้อมูลที่จะ ได้ใช้
ได้ครับ
นะเครื่อง Wi-Fi ของทางองค์การโทรศัพท์นะ tot
ครับ
ขอบคุณคุณพรเทพมากครับ
ครับผม
นี่ถ่ายจากมุมบนนะนี่ รถจาก tot นี่พี่วิโนน ก็ดูแลย่านนี้เลยพี่วิโนน
ครับ
บ้านนี้หลังที่เท่าไหร่สำหรับฝั่งนี้
นี้หลังแรก
บ้านไรดินทองหลังแรกเลยโอ้ โน่นเดี๋ยวมีหลังสุดท้ายกำลังสร้างอยู่ บ้านคุณอดุล สร้างเป็นเรือนปีกไม้ในนู่น
หลังนั้นน่าจะไกลนะดูแล้ว
นั่นน่ะ เป็นเรือนปีกไม้ของคุณอดุลครับ เราก็รอ ใช้ได้แล้ว ทดสอบหมายใช้ได้หมายถึงอะไร เปิดเครื่องได้ใช้ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว โอเคขอบคุณคุณวิโนและคุณพรเทพนะครับครับ สวัสดีครับ เขาก็นายช่างก็ได้ทำงานติดตั้ง เราเตอร์สายโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับกัน นะครับ ช่างเขาก็ถอยหลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ขอบคุณทีมงานช่าง คุณวิโนนแล้วก็ คุณพรเทพจาก TOT องค์การโทรศัพท์นะครับ ลานะครับบ๊ายบาย รถของ งานติดตั้งองค์การ TOT ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ